สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มคีเยนเอ็มบัปเป้นะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ สูตรมั่วๆของผมนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ให้ถึง 10 ไลค์แล้วกันคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะถึงไหมก็ ไม่รู้ครับรับก่อนรับเหรียญก่อน 20 เหรียญ ตอนนี้เงินผมมี 110 เหรียญเองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะ ดูครับ ไอคอนใหม่ครับก็มาครับ นี่ครับที่ผมจะสุ่ม ก็มีอลิซอนเบเกอร์นะครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ ที่ผมอยากได้มี 3 ตัวนี้นะครับดูซิว่าจะได้ไหมครับสูตรมั่วๆของผมนี่ กดมั่วๆเลยครับ สูตรผมโคตรมั่วเลยครับ ไม่จะได้ไหม ดูก่อนว่าจะได้ไหมนะครับทุกคน จะได้ไหม ขอให้ได้ โอ้โห ไม่ได้ครับทุกคน โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเติมก่อน เดี๋ยวมี EP 2นะครับ ดูซิว่าจะได้ไหม มันต้องได้ครับ ของมันต้องมี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่มาสุ่มเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ช่อง i Channel X True.